ทั้ง3ขั้นตอนเนี่ย เราประเทศเราเนี่ยได้ทำดีครบถ้วนแล้วหรือยัง ก่อนเกิดภัยเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วหรือยังนะคะก่อนเกิดภัยเนี่ยขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนภัยนะคะระวังภัยการสร้างเครือข่าย
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วนะครับท่าน นายอำเภออรัญประเทศท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพรักตลอดจนผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับซึ่งก็ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับอาสาสมัคร หรือแม้กระทั่ง พี่น้องที่ทำหน้าที่ในด้านของการประชาสัมพันธ์ซึ่งอยู่ในขอบเขตของหมู่บ้านซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้ ข้อมูลข่าวสารได้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเกิดภัยขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้มีการ เตรียมการป้องกันเอาไว้อย่างดีเนี่ย มันยิ่งจะทำให้เกิดความเสียหาย มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีนะครับที่ทุกๆท่านได้มาแล้วเนี่ย ก็จะได้มีการมา พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่มีอยู่ นะฮะแล้วเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆนะจะมาช่วยกันแนะนำก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม มาโดยตลอดเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่โดยเฉพาะคนพื้นที่ก็คงทราบดีว่า ไม่รู้จะป้องกันยังไงถ้าเรามานึกนะฮะ ในเบื้องต้นป้องกันไม่ให้ท่วมเนี่ย มันคงยาก มันต้องใช้งบประมาณมหาศาลต้องทำหลายอย่าง แต่ว่าการป้องกันที่เราจะคุยกันเนี่ย ยังไงถ้ามันท่วมเราจะเตรียมยังไง ในเรื่องของการเปิดจุดผ่านแดน นะฮะที่บริเวณหนองเอี่ยน นะฮะเราก็จะได้มาพัฒนาตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ในโครงการงบนี้นะครับก็อยากจะทำความเข้าใจให้พี่น้องช่วยกันพูดให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่า ไอ้งบเงินกู้เนี่ย นะเอามาเพื่อพัฒนาระบบต่างๆจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรก อีกเรื่องหนึ่งนะครับพวกเราก็คงอ่านข่าวแล้วในเรื่องของการ รับจำนำข้าว นะครับ มันก็เป็นธรรมดาแหละครับพอเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยใครคิดโครงการอะไรสมัยก่อนรัฐบาลคิดโครงการประกันราคามาทำมาหากินกันดีกว่า นะใครจะเป็นกันก็เสียเวลา นะครับแล้วผมก็จะพยายามทำไปจนกว่าจะเกษียณอายุฮะแล้วก็จะเลิกแล้ว นะครับก็พยายามจะทำอย่างเงี้ย นะครับก็ต้องขอพวกเราทุกคนในที่นี้เพราะว่าทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลต่างๆนะครับถ้าเราให้ข้อมูลแรงๆเหตุการณ์ก็ออกมาแรงถ้าเราช่วยกันเบรกให้ข้อมูลช่วยกันยับยั้งเนี่ยมันก็จะช่วยให้บ้านเมืองเนี่ยสงบได้ นะครับแล้วก็การเดินทางไปเรียกร้องอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าอยู่ในขอบเขตของจังหวัดเนี่ยท่านไม่ต้องไปไหนหรอกครับท่านมีอะไรในเขตอำเภอเนี่ยไปหาท่านนายอำเภอก่อนเลย ถ้าท่านนายอำเภอจัดการไม่ได้เดี๋ยวท่านบอกผมเองนะฮะตอนนี้บางทีเนี่ยหลายๆจังหวัดนะฮะไม่ใช่สระแก้ว หลายๆจังหวัดเนี่ยเขาไม่ไปหานายอำเภอหรอกครับ เขาไม่ไปหาผู้ว่าหรอกเขาไปหานายกมีน้ำท่วมซ้ำซากจะแก้ปัญหายังไงที่ทำการเกษตรตรงไหนจะเป็นอุตสาหกรรมตรงไหนจะเป็นย่านการค้า ตรงไหนควรจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ตรงไหนจะเป็นนิคม นะผมจะได้เชิญผู้ที่มีความรู้ความเกี่ยวข้องต่างๆมาคุยกันแล้วก็เมื่อได้กำหนดโซนนิ่งที่ชัดเจนก็จะมีการทำแผนเตรียม ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เกษตรมันต้องมีแหล่งน้ำ ตรงไหนเป็นพื้นที่ที่มันมีปัญหาอย่างเช่นที่เราคุยกันวันนี้ ปัญหาน้ำท่วมมันจะต้องมาทำว่าจะต้องทำยังไง นะครับแล้วเราจะโชคดีครับผมเรียนอย่างนี้ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีรับปากนะครับว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เสร็จเนี่ย ท่านจะให้จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของการ วางผังเมืองในการกำหนดจังหวัดสระแก้วให้เป็นถิ่นพืชพลังงานทดแทน ผมเรียนกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด นะเราจะทำให้เมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งความสะอาด เป็นเมืองสีเขียวนะครับเป็นเมือง Green City คือไม่มีมลพิษ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องช่วยผมด้วย ตรงไหนที่ คือโรงงานเนี่ยฮะผมเรียนอย่างนี้ ก่อนที่เขาจะมาทำเนี่ย เขาวางแผนไว้ดีมากหมดนะฮะระบบบำบัดน้ำเสียระบบการจัดการอะไรเนี่ยเขามีหมดอ่ะทุกที่ผมเคยเป็นรองผู้ว่าชลบุรี เขาทำไว้หมดแล้วครับแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย ระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันก็ต้องใช้เงิน มันต้องใช้ไฟ มันมีค่าใช้จ่ายบางทีเผลอๆก็ปล่อยทิ้งน้ำมั่งไม่ต้องบำบัด มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนี่คือความเห็นแก่ตัวของหลายๆโรงงาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราต้องช่วยกันตรวจสอบ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้าโรงงานไหนมักง่ายนะช่วงผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะ ผมปิดเลยครับก็อยากให้ท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราคุยกันแจ้งให้เขาไปตรงๆนะครับอย่างน้ำมันจะท่วมเนี่ยเราจะไปบอกว่ามันไม่ท่วมเนี่ยมันไม่ได้หรอกไงมันก็ท่วมแต่เราต้องไปบอกเขาว่ายังไงมันท่วมเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันสูญเสียให้น้อยที่สุดจะเตรียมยังไงจะหาวิธีทำยังไงอย่างหนักก็ให้มันเป็นเบาลง นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมกันในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ช่วยกันนำไปใช้นำไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะเป็นหลักทางวิชาการด้วยนะให้เราได้เอาไปประยุกต์เอาไปรวมกันนะครับ ก็หวังว่า ทุกๆท่านมาในวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้ในบางอย่าง ท่านอาจจะรู้แล้วก็มาเสริมมาเติมมาทบทวน นะครับก็ขอให้การจัดงานสัมมนาในวันนี้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ได้นำไปใช้จริงนะฮะลดปัญหา ลดความสูญเสียให้ลงไปในพื้นที่ของเราให้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขนะครับกลับไปได้ทำงานในสิ่งที่เราอยากทำในสิ่งที่เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือบ้านเมืองของเรานั้นผมมั่นใจว่ามันจะทำให้ทุกๆท่านนั้นมีความสุขนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการสัมมนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์การรณรงค์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤตของจังหวัดสระแก้วณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ